สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ โดยข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นข่าวที่น่าตกใจมากๆเลย เพราะว่านะคะมีแฟนๆวอลเลย์บอลลูกยางชาวไทยค่ะ ส่งข้อความไปด่านักตบสาวชาวตุรกีค่ะ แต่ล่าสุดนะคะต้องบอกว่าเราจับได้แล้วค่ะว่าใครเป็นคนส่งข้อความไป และที่สำคัญนะคะไม่ใช่แฟนลูกยางชาวไทยค่ะ แต่เป็นแฟนลูกยางชาวลาวนะคะ ที่ใช้ภาษาไทยพิมพ์ไปด่านักตบสาวชาวตุรกีค่ะ โดยเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ แฟนลูกยางสปปลาวรายหนึ่งนะคะ ส่งข้อความไปต่อว่าอเล็กเซีย เครูตาซูนะคะ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงสโมสรวากิฟแบงค์ทีมดังประเทศตุรกีค่ะทำเอาแฟนลูกยางไทยส่วนใหญ่ต่างไม่พอใจกับพฤติกรรมนี้ค่ะ ที่มองว่าทำให้เสียชื่อประเทศไทย ภาพที่ส่งข้อความไปหานะคะ ถูกโพสต์ในกลุ่มวอลเลย์บอล โดยข้อความระบุว่า เอาอะไรมามั่นคะ อยู่ทีมเก่าก็ดีแล้ว จะมาวากิฟแบงค์เพื่อ หรืออยากอยู่ทีมนี้เพราะว่ารางวัล ไม่ได้หรอกปีเนี้ย กลับบ้านเก่าไป แค่อยากอยู่ทีมนี้ เพราะว่ากลัวว่าจะดังออกแข่งหลายรายการเนี่ยหรอ แล้วก็ก่อนที่จะลบไปนะคะ แต่ว่าแฟนลูกยางแคปเอาไว้ได้ทันค่ะ ต่างมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีมารยาทเลยค่ะ ไม่เหมาะสมเสื่อมเสียชื่อเสียง ทั้งนี้นะคะ อเล็กเซีย เครูตาซูนะคะ บีหลังวัย ยี่สิบ ปี พ่อแม่เป็นชาวโรมาเนียค่ะ ก่อนที่จะได้รับสัญชาติตุรกี เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ โดยย้ายจากกาลาตาสรายมาอยู่กับทีมวากิฟแบงค์นะคะ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆเลยนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะ ไม่คิดเลยว่าแฟนลูกยางจากต่างประเทศเนี่ยจะใช้ภาษาไทยนะคะเป็นการสื่อสารแล้วก็พิมพ์ไปต่อว่านะคะนักกีฬาจากตุรกีค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาติไหนคนประเทศไหนก็ไม่ควรทำเรื่องแบบนี้อย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับข่าวนี้นะคะ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ